สวัสดีครับช่อง Srisukclassic ครับ มาเจอกันอีกแล้วครับอ่าวันนี้มาเจอรถ หัวลากจากสวีเดนครับเป็น Volvo เอฟ เอช ครับอ่า คันนี้มากับสีน้ำตาลเข้มนะครับสีน้ำตาลเข้มนะครับผม อ่าด้านหน้ากระจังเป็นสีบรอนซ์แต่งมาแล้วครับสวยงามมากๆอ่าพอดีเรามาเจอพี่เขาจอดทานข้าวอยู่เราก็เลยขอพี่เขารีวิวนิดนึง อ่านะครับ อ่านะครับสวยมากสวยมากคันนี้ เป็นสีน้ำตาลสีน้ำตาลเข้มนะครับอ่าสีน้ำตาลเข้ม น้ำตาลเข้มแล้วก็ แต่งด้วยลายสติกเกอร์ น้ำตาลน้ำตาลเหลืองนะครับน้ำตาลเหลืองสติกเกอร์สีเหลืองนะครับผม อ่า เนี่ยครับ สวยเลยครับดูนะครับดูที่ล้อ อ่านะครับไปดูใกล้ๆกันนะครับอ่าคันนี้ นะครับ ด้านหน้ากระจังด้านหน้าตัวนี้เป็นสีเงินครับสีเงินนะครับแล้วก็นี่ไฟหน้าเขา อ่า ตรงนี้ครับล้อ ล้อคันนี้ก็เด่นอย่างคือเป็นล้อแบบนี้ด้วยครับ อ่าเป็นล้อแบบนี้ด้วยนะครับรุ่นนี้เป็น เอฟ เอช สี่สี่ศูนย์ นะครับ อ่านะครับมีชุดตรงชุดแต่งเป็นคิ้วส่งกระสาด Volvo ด้วยครับ อ่านะครับ เป็น เอฟ เอช สี่สี่ศูนย์ แล้วล้อหน้าตัวนี้แต่งมาด้วยนะครับผม อ่า อ่านะครับ อันนี้ขับสี่ดิ หกคูณสี่
ขับสองครับ
อ๋อขับสองเป็นเป็นหกคูณสองเนาะ
ใช่ครับ
ของบริษัทเลยนี่พี่
ของเสี่ยอาร์มครับ
ของเสี่ยอาร์ม
ครับ อินทรชิต ทรานสปอร์ตครับ
อ๋ออินทรชิต ทรานสปอร์ตนะครับอ่าพี่ก็บอกของอินทรชิต
ครับ
ทรานสปอร์ตนะครับผมอ่านี่ครับสวยๆเลย อ่า
ได้ละ
โอ้นี่สวยมากครับ อ่า เนี่ยครับด้านหลัง ด้านหลังตรง กิ้งกาหลังเนี่ยเขามีติดไฟมาด้วยครับติดไฟมาด้วยนะครับติดไฟแบบนี้มานะครับเนี่ย พอกลางคืนก็จะสวยงามเลยครับอ่าเห็นไหมครับแต่เขาติดไฟมาด้วย นะครับ อ่า นี่ครับด้านหน้าเขาสวยๆเลยครับคันนี้ อันนี้แต่งมาได้สวยเลยครับ อ่าเป็นทรชิตนะครับอินทรชิต ทรานสปอร์ตนะครับ โอ้สวยมาก นะครับ รถสีน้ำตาลเป็น Volvo เอฟ เอช สี่สี่ศูนย์ นะครับ โอ้สวย อ่าเรารีวิวริมถนนเราก็ต้องค่อยๆหลบรถหน่อยนะครับ หวาดเสียวอยู่ นะครับผม นะครับไปดูใกล้ๆกัน ไฟหน้าไฟหน้าอ่าล้อหน้าล้อหน้าล้อหน้านั่นก็แต่งมาแล้วนะครับ อ่าด้านนี้ เห็นไหมครับด้านนี้ก็ถังน้ำมันถังเบิ่มเลย นะครับผม นี่ครับเป็นของบริษัท อินทรชิต ทรานสปอร์ตนะครับอ่า อ่า ตรงนี้ก็มีแต่ชุดแต่งมาด้วย นิดๆหน่อยๆอ่า พี่เขาก็แต่งมานะครับ เป็น Volvo FH นะครับ อ่า นี่ครับ Volvo สัญชาติสวีเดนนะครับผม อ่า ด้านหน้านี่ตะแกรงนี่พ่นสีหรือว่ามันมางี้เลย
เอ่อทำสีใหม่ครับ
เอามาแต่งใหม่เนาะ
เสี่ยเขาทำครับ
อ๋อ มีมีเสร็จมีใส่สเกิร์ตด้านล่างมาด้วยครับเนี่ย ใส่สเกิร์ตด้านล่างมาด้วยทำให้ดูดูรถเนี่ยดูเตี้ยเลย นะครับ ดูหล่อเลยครับคันนี้ อ่า คันนี้ดูหล่อมากนะครับ อ่านี่ครับดูรวมๆครับหล่อมาก โอ้หล่อสุดๆนะครับ อืม ทีมนี้เขามีแต่รถสวยๆครับ เห็นว่าคันใหม่เป็นสีเขียว เป็นเจ้าตะแคเนียตัวใหม่ด้วย อ่านะครับ คันใหม่เป็นเจ้าตะแคเนียตัวใหม่ด้วยนะครับ สีเขียวสวยเลย ทีมนี้เนี่ยเขาแต่งเขาแต่งรถ ดูแล้วดูหรูครับ แต่งแล้วดูหรู อ่า คันนี้เป็นหัวกิ้งก่าใหญ่ด้วยนะครับ สวยดี นะครับ อ่า ดูดูสวยเลยครับล้อก็แดดด้วย นะครับ โอ้สวยมากสวยมาก อ่า พี่ก็จะไปแล้วครับ เดินทางแล้วครับ อินทรชิต อ่า อินทรชิตของเรา นะครับ รถ สวยๆครับ สัญชาติสวีเดนคันนี้ รถสีน้ำตาล โทนสีเหลืองนะครับแล้วลายสีเหลือง โอ้สวยเลยครับ สวย คันนี้สวย โอ้หล่อมากครับหล่อมาก อ่า พี่ก็ตีไฟจะไปแล้ว อ่านะครับ รถสวยของเราอีกหนึ่งคันครับ อ่า Volvo FH สี่สี่ศูนย์ อ่า ทีมงานอินทรชิตครับ เดินทางปลอดภัยครับผม ครับ ครับ ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ผมด้วยนะครับ ครับ วันนี้สวัสดีครับ